แก่นคำสอนของหลวงพ่อหลายอย่างที่ฟังแล้วเป็นแก่นของธรรมะแต่มีคนถามว่าทำไมหลวงพ่อไม่ค่อยชอบเทศ
กูเทศไม่เป็นเลย จะเอาอะไรมาเทศ ถ้าเขาถามกูก็ แบบคุยกันเล่นไว้แต่นั้นไม่มีอะไรเลย
ครับแต่ว่าขึ้นธรรมะเทศเป็นเรื่องเป็นราวนี่ไม่ถนัด
ไม่มี กูไม่เทศเป็นหรอก
ครับ
แต่หลวงพ่อรู้ว่าชาวบ้านควรจะรู้อะไร ถ้าหลวงพ่อจะเทศหรือว่าจะอธิบายมากกว่านี้หน่อยหลวงพ่อจะสามารถเอาธรรมะผ่านไปถึงชาวบ้านมากขึ้นไหมครับคิดว่าอย่างนั้นไหมครับ
กูก็คุยกันเล่นอย่างกับพวกมึงนี่ได้ แต่จะกูไปยืนพูดองค์เดียวหรือนั่ง เทศแจงอานิสงส์อะไรตัวอะไรกูเทศไม่เป็นเลย ถ้าคุยกันเล่นอย่างนี้ได้
ครับ จุดไหนที่เริ่มรู้สึกตัวเองว่าชักจะดังชักจะมีคนมาหามากขึ้นช่วงไหนครับ
โอ้กูก็ไม่ได้มีอะไร วิเศษอะไรเดี๋ยวมึง พากันมาเองมาเพราะอันนี้แหละ
นั่นคือช่วงไหนครับตอนนั้นหลวงพ่อทำอะไรจึงกลายเป็นว่าอยู่ดีๆคนบอกโอ้หลวงพ่อคูณนี่ต้องไปหา เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับ
เขามาเองเดี๋ยว เขามาเนี่ยเขาไม่ใช่มาแต่ตัว เขาเอาเงินมาถวาย กูก็เลยถือว่าเขามาฝากกู มันพาดีก็กู ไม่เก็บสะสมระรมเรื่องเงินทอง ทำแต่สาธารณประโยชน์ส่วนรวมให้แก่แผ่นดิน
ครับ
อันนี้แหละคนอยากมาทำบุญก็กู
ครับ
ลองไปทำกับหลวงพ่อกอหลวงพ่อกอก็เงียบจ่อยไปทำกับหลวงพ่อขอหลวงพ่อขอก็เงียบจ่อย
ครับ
ครับ
เงียบจ่อยมีแต่หลวงพ่อเงียบไปหมด
เวลาคนเอาโฉนดมาให้เหยียบ แล้วก็กลับไปขายได้จริงๆหลวงพ่อมีคำตอบว่ายังไงทำไมนึกขายได้หลังจากเหยียบแล้ว
มันคน มันชอบซื้อแหละมันก็ขายได้
ครับ
แต่มันไม่
ทำไมก่อนหน้านั้นก็ขายไม่ได้เพราะหลวงพ่อมาเหยียบแล้วไปขายได้มัน
มันชอบซื้อเนี่ยไอ้คนนั้น
ครับ ครับ แล้วตะกรุดที่ฝังล่ะครับ
คนที่ฝังนี่นะ
มันเป็นยังไงมันช่วยอะไรได้บ้างครับตะกรุดเนี่ย
มันคนมันไม่ถึงคราวตายมันก็ไม่ตายแต่ถึงคราวตายก็คือกันนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แต่คงมีเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเชื่อใน เหรียญหลวงพ่อคูณว่าศักดิ์สิทธิ์จึงได้คนถึงได้มากันเยอะมันต้องเกี่ยวกับเรื่อง โชคเรื่องของลางของขลังพอสมควร
อันนั้นกูให้ไปก็ให้เขาไปพิจารณาเอาเอง
ครับ
เขาจะว่าดีหรือว่าไม่ดีก็ช่าง
ครับ
เขาอยากได้ก็เอาไป ถ้าไม่มีคนมา
ครับ
หากู กูก็หยุด เรื่องด้านการก่อสร้างกูก็หยุด
ครับ
ครับ
กูก็ไม่ทำอีกต่อไป
ที่จริงหลวงพ่อพูดอย่างนี้มานานแล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีอภินิหารอะไรหรอกแต่ว่ายิ่งพูดคนก็ยิ่งมามาก
ไม่ ใช่
บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยถ่อมตัว ไม่บอกความจริงก็ยิ่งมาหากันใหญ่
โอ้ย จักใจกูว่าไงเฮ้ยกูก็ไม่มีอะไรนะมึงเอ้ย
ครับ
กูก็อยู่อย่างพระ ทั่วๆไปนั่นแหละ
ครับ
แสดงว่าเขาไม่เชื่อหลวงพ่อที่บอกว่าหลวงพ่อไม่มีอภินิหารไม่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านคิดว่าหลวงพ่อ จริงๆแล้วมีแต่ว่า พูดถ่อมตัว ฉะนั้นก็ยิ่งพากันมามากขึ้นทุกวันนี้จำนวนคนที่มา หลวงพ่อครับ5 ปีก่อนกับปีนี้นี่มากขึ้น
เฮ้ยทุกวันนี่มึงเลย ถ้าไม่เหนื่อยนะ ถ้าไม่เหนื่อยไม่ง่วงนอนนี่
ครับ
กลางคืนก็ไม่ต้องพักก็ได้
ครับ
คือจะเคาะได้ทั้งคืนเลย
กลางวันไม่ต้อง พักก็ได้ถ้าไม่เหนื่อย
ครับ
ตลอดวันตลอดคืนตลอด24 ชั่วโมงเลย
ครับ
ลุก ตื่นขึ้นลุก ก็ได้ยินเสียงคนเกลี้ยวเกลี้ยวเกลี้ยวบนวัด
วันที่มากที่สุดมาเต็มที่สุดกี่คนครับ
กูก็ไม่เคยนับสักที
เป็นแสน
ไปบางวันก็
ครับ
เป็นแสนถ้ามากันเต็ม
ครับ ครับ หลวงพ่อยังสูบบุหรี่วันหนึ่งหลายมวนได้ยินว่าเขากำลังรณรงค์ให้พระในวัดเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วจะทำยังไงครับ
ไม่ยากเลยไอ้นายแก้ง่ายๆนิดเดียว
ทำไมครับ
โรงงาน ภายในแผ่นดินไทยนี่ ยุบหายไปเลย
โรงงานบุหรี่ ครับ
พังเลยทีเดียว เอ้าถ้าบุรีถ้าอยากได้เงินพัฒนาประเทศชาติก็ไม่ยาก
ครับ
ใครจะสูบ ต้อง มีบัตร สูบบุหรี่
ครับ
ติดตัวไป
ไม่มาสูบ
ถ้า มีบัตร คิดแล้ว เสียภาษีการสูบยาวันละ500เอาลองดูใครมันจะถูก
ครับ
วันละ500 500ทุกวันนี่
ครับ
เรามีภาษีสูบอยู่ในกระเป๋าเราเราก็
ครับ
ไปไหนเราก็สูบได้
ครับ
นี่มันเป็นแต่เขียนรูปเสือให้หัวกลัวนะมันไม่เอาจริงนะ
ครับ
ครับ
เอาให้จริงเถอะนะกูจะได้ช่วยชาติมากๆเลย ยึกยา